22 วิแล้วท่านผู้ชมครับ โอกาสรอด เพียวๆ ว้าย What the fuck ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม mrchattv นะครับแหมท่านผู้ชมครับแล้วก็ห่างหายจากเกม Garrysmod ประมาณ 3-4 วันได้นะท่านผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่าหลายคนนะครับต้องคิดถึงเกมนี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge เช่นเคยนะครับผมท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันเป็น map ใหม่นะครับ map ที่แบบว่าโอ้โห กว้างมากๆครับท่านผู้ชมครับซึ่งการมาครั้งนี้นะท่านผู้ชมครับมันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วครับคือครั้งเนี้ยผมมีสูตรเว้ยท่านผู้ชมดูนะ โอ้โหเร็ววะเห็นไหมวิ่งกระโดดกระโดดเร็วมาก <laughs> คือมีคนบอกผมนะครับว่าแบบให้กระโดดวิ่งกระโดดวิ่งนะครับรับรองหนีทันนะท่านผู้ชมครับมาท่านผู้ชมผมจะลองดูนะครับว่าผมจะชนะ NPC ตัวนี้ได้เช่นเดิมป่ะนะฮะมาหามาไอ้ดี <laughs> อ่ะจับไปเลย3ตัวนะฮะอุ้ยไอ้เหี้ย ผมขอเวลาสัก1 นาทีก็พอนะฮะจับเวลา1 นาทีถ้าผมรอดนี่ผมก็จะเพิ่มเวลาเรื่อยๆ โอเคเริ่มใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เราอยู่ไหนเนี่ยอย่างนี้ก็แปลว่าเรารอดดิท่านผู้ชมครับ โอ้ what the fuck what the fuck มึงรอดได้ไงมึงรอด อะไรวะเดี๋ยวนะมึงทำลายสิ่งกีดขวางได้เหรอมึงเข้ามาได้ไงวะกูยังเข้าเลยไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กดเริ่มใหม่แล้วไอ้บ้า โอเคเราต้องหาที่กว้างๆท่านผู้ชมครับผมถึงจะกระโดดได้นะฮะมา หาที่กว้างๆแล้วก็กดกระโดดมึงมาหากูแล้วไอ้เหี้ยมา นี่ <laughs> ไอ้ what the fuck โอ้20 วิกูยังไม่รอดเลยไอ้เวนไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ20 วิผมยังไม่รอดเลยท่านผู้ชมครับ โอ้โหแม่งกระโดดแบบ ต้องเริ่มเวลาใหม่อีกได้ไปเนี่ยเปิดประตูดิเปิดได้ปะเปิดได้โอเค ต้องหาที่ซ่อนถ้าผมซ่อนได้ผมจบแล้วท่านผู้ชมครับ ซ่อนได้คือจบซ่อนได้คือจบซ่อนได้คือจบ โอเค ผมว่ามันคงหลงทางก่อนท่านผู้ชมครับ มันคงมาแบบนี้ไม่ได้หรอกนะฮะผมว่ามันคงไม่ได้ฉลาดแบบนั้นนะท่านผู้ชมครับ เอ้ยอย่าฉลาดเยอะ โอเคได้17 วิ22 วิแล้วท่านผู้ชมครับโอกาสรอด เพียวๆ ว้าย what the fuck ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
มันก็จะตามหาคุณทุกที่
ไม่ว่าคุณ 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 ไม่ว่าคุณจะอยู่ ทางนี้ทางนี้มาแม่งเอ้ยกูแม่งไม่ได้กดไปไหนเลยเปิดดิไอสัตว์ไม่เปิดวะ มันจะมาได้วะทางแคบๆอย่างนี้ทางแคบๆอย่างนี้มันจะมาได้เหรอ ทางแคบๆอย่างนี้มาได้เหรอ ทางแคบๆอย่างนี้ ทางแคบๆอย่างนี้มาไม่ได้ ใช่ปะทางแคบๆทางแคบๆย้ำว่าแคบๆนะ เฮ้ยเราตายแล้วทุกท่านครับ 3
ส
ไอ้เหี้ยกูช็อกตายจริงกูช็อกตายจริงกูยอมรับ อย่าหาเล่นกลางคืนท่านผู้ชมครับ จิตอ่อนตายแน่นอนฮะเกมนี้ มึงเข้ามา ดักมึงทำลายสิ่งกีดขวางได้ไงวะมาดิมาดิมาดิไอ้สัตว์กูเริ่มไม่ไหวแล้ว มาดิชิกลัวจริงเนี่ยมึงมา มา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  โถ่ไอ้เช็ดไอ้ กูจ้าง NPC มารัวๆเลยสัตว์ มาดิมาดิมาดิ มาดิกูจ้าง NPC รัวๆเลย เฮ้ยมาดิมาดิ มาดิโอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ย โว้แม่งโอ้ what the fuck คุ้มครองกูด้วยโอ้ เฮ้ยมีโอกาสเราตายว่ะเธอว่าไงคะ ไปช่วยเราหน่อยจัดการไอ้เหี้ยนั่น โอเคไหมโอเคได้เลยค่ะมันจะมาหากูวะเฮ้ยมันไม่มาท่านผู้ชมครับ เฮ้ย แผนการไอ้นี่ใช้ได้ เฮ้ยใช้ตัวล่อไอ้เหี้ยกูผ่าน ท่านผู้ชมครับ ผมได้1 นาทีแล้ว ต่อไป2 นาทีมาผมจะออกแล้วท่านผู้ชมครับอ๋อนี่เปิดได้เหรอเปิดได้ไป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 เราจะไปอยู่ที่เดิม เสียงเหี้ยวะ เราจะไปอยู่ที่เดิม โอ้ fuck fuck man ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ ตั้งสติไว้ โอ้ fuck โอ้มันฆ่าโอ้มันฆ่าลูกน้องกูแล้วโอ้ my god มันฆ่าลูกน้องกูแล้วลูกน้องกูตายห่าหมดแล้วหายแล้วลูกน้อง ชิบหายลูกน้องโอ้โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกดกระโดดแล้วเนี่ยโอ้โหนี่กูกดกระโดดบ้ากระโดดบอกมันเอ้ย มันตามผมไม่ทันวะท่านผู้ชมครับมันหายไปไหนวะ โอเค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 ช่างแม่ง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  มาดิไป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 ดิโอเคโอเค อย่าตามกูมานะอย่าตามกูมานะไอ้สัตว์อย่านะมึงอย่านะ มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะเปิดได้ปะไอ้เชี่ยเปิดไม่ได้เอาจริงดิ โอเค2 นาที2 นาทีอะไรวะตะกี้มันไม่ตามผมวะท่านผู้ชมครับอยู่ดีมันก็ไม่ตามผมอะ โอเคโอเคเราตายแล้ว ชั้น2โอ้โหแม่งอยู่แต่ไกลเลย เดี๋ยวนะ ทางไปอยู่ไหน ทางไป ไอ้เหี้ยกูขิดละ ไอ้เหี้ยกูขิดละ ไม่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 เราจะไม่ขิดเราจะไม่ขิด ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมปะ มันติดอะไร มันถึงเวลาของกูแล้ว มันถึงเวลาของกูแล้ว ได้ไหมเออเฮ้ย เฮ้ย ผู้นายเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยระเบิดอยู่ไหนเอาระเบิดมาไปทดสอบทดสอบทดสอบ ไป เอาระเบิดไปกินโอเคท่านผู้ชมครับครั้งนี้ผมมาเหนือว่ะ2 นาที <laughs> จัดแม่งไปเลย3 นาทีนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ มันติดบั๊กว่ะมันเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้าทำมันติดบั๊กในโห easy มากเลยเนี่ยตาเนี้ย ไม่ต้องทำบ้านทำบอเลยผมว่ามันติดบั๊กว่ะไอ้พวกนั้นน่ะลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่มาจัดมากูมาขอ100ตัวเลย100ตัว100ตัวมา30กว่าตัว10กว่าตัวไม่เกินโอ้โหไม่เคยหวั่นมาดูดิว่า10ตัวผมจะรอดไหมเชียเสียงดังมาก เสียงเกมดังมาก10ตัวโอ้โห แม่งวิ่งผ่านหน้ากูเลยกระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิโอเคโอเคโอเคได้อยู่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 โอ้โหแม่งไม่ทันจุ๊บโอเคโอเค10ตัว10ตัว10ตัว3ตัวคือกากไปสำหรับผมนะท่านผู้ชมครับ skill จูผมเฮ้ยตัวเหี้ยวะ เฮ้ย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  อะไรอะไรอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ เอาหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งมาหากูสัตว์ ตัวเหี้ยวะ เปิดตัวได้ปะเปิดได้ โอเควู้ท่านผู้ชมครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนี้ครับเนี่ยมันเป็นอะไรกันอะ มันเป็นอะไรกันอะเฮ้ยมึงติดบั๊ก10ตัวเลย มันอยู่เฉยๆมึงดูดิสงสัยมันเกรงกลัวต่อผมนะท่านผู้ชมครับมันรู้ว่าผมสามารถชนะมันได้นะในเวลา1นาทีนะท่านผู้ชมครับทำไมพวกนายไม่สู้เลยวะอ่ะเอาไปกินไป คืออะไรวะ กดระเบิดได้เหรอ คลิกขวาระเบิดเหรอ โอ้โหมันไม่ไปไหนเลยเว้ยมิกุโอ้โหมิกุมันก็ฆ่ามิกุแต่มันไม่ฆ่าผม มันฆ่ามิกุเอ้า มึงฆ่ากูด้วย โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับคือผมรู้สึกว่ามัน fail ช่วงท้ายนะท่านผู้ชมครับมัน bug ทุกตัวเลยผมลองปล่อยหลายๆตัวมันก็ยัง bug เหมือนเดิมนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นพิมพ์หยับนะท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำ Content อะไรเกี่ยวกับเกม Garrysmod นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเมนใต้คลิปได้นะท่านผู้ชมครับก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ ก็บ๊ายบายครับ